เร็วจ้า เซลเซลกระเป๋ากิ๊บลิงนะจ๊ะ กระเป๋าสวยๆ เสื้อยืดสวยๆ สวยทุกตัว สวยทุกตัว แจ็คเก็ตสวยสวย สวยสวย เร็ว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 เสื้อยีนสวยสวย สวยสวยสวยนะคะสวยสวยสวยร้อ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 ยสองร้อย เรเข้ามาเรเข้ามา เรเข้ามาเรเข้ามาเรเข้ามา อาดิดาสอาดิดาสของแท้อาดิดาสอาดิดาส มาเพียบเลยจ้ามาเพียบเลยชุดสวยชุดสวยชุดสวย พิ้ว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  มันเยอะมันแยะ มันเยอะมันแยะ พิ้ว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  พิ้วพิ้วพิ้ว พิ้วพิ้วพิ้ว ชุดน่ารักชุดน่ารักน่ารักน่ารักชุดน่ารักน่ารักน่ารัก ชุดน่ารักกางเกงตัวละร้อยตัวละร้อย ชุดน่ารัก ชุดน่ารักชุดสวยชุดสวย อาดิดาสอาดิดาสอาดิดาส อาดิดาสอาดิดาสชุดสวยสวย ชุดสวยสวยนะจ๊ะที่รักค่ะ เยอะแยะตาแปะไข่เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ